ถ้าในเมื่อเรามีชีวิตอยู่แต่ว่าเราไม่มีเขาสู้เราไปอยู่กับเขาคงจะดีกว่า ก่อนที่จะร้องเพลงนี้ต้องวอร์มวอร์มเสียงให้พอแล้วก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเลยครับผม และฉันพร้อมจะแลกทุกอย่าง ต่อให้เสียอะไรแค่ขอให้ได้เธอมา
แล้ววันนี้ Kazz Magazine อยู่กับพี่กัน PROXIE
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับก็เพลงคนในใจ My Only One นะครับเป็นเพลง mood ค่อนข้างเศร้าครับผมเล่าถึงความสัมพันธ์ของตัวละครตัวหนึ่งที่เฝ้ามองหาแสงสว่างแสงหนึ่งซึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยเรารู้ว่าแสงสว่างนั้นเนี่ยคือคนรักเก่าของเรา
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เขากลับคืนมาครับผมเรียกได้ว่าคลั่งรักแบบว่าไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนเราก็ยังคงรักแล้วก็ยังคงคิดถึงคนนี้เสมอครับ เออจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของเพลงนี้เนี่ยเกิดจากระหว่างทางพวกเรา PROXIE เองกับทางผู้ใหญ่ครับผมมีความเห็นตรงกันว่า PROXIE อยากจะมี solo project ขึ้นมาครับผมซึ่งทีนี้เนี่ยพี่ติ๊กของเราก็น่ารักมากๆนะครับคือพี่ติ๊กเนี่ยให้โอกาสพวกเรา PROXIE ทั้งหกคนนะครับผมได้ดีไซน์แล้วก็ได้ create ความเป็นตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปในบทเพลงเลย ซึ่งพอมารอบนี้เนี่ยกันเลยรู้สึกว่ากันอยากจะแสดง mood and tone ที่มันเป็นแบบเพลงช้าซึ้งๆเศร้าๆบ้างเพราะที่ผ่านมาเนี่ย PROXIE จะมีแต่ mood สนุกสนาน mood น่ารักสดใสตลอดเลยรู้สึกว่าเราเลยอยากจะทำ mood ที่แตกต่างจากตอนที่เป็นวงครับผมซึ่งเราก็เลยพยายามจะถ่ายทอดอารมณ์เล่าผ่านบทเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบมีความ ballad หน่อยๆ แล้วก็ดนตรีก็จะมีเสียงความหวานความ soft ของไวโอลินวิโอลาเชลโลกีตาร์โปร่งอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีเสียงเปียโนเข้ามาด้วย แล้วก็ต้องการจะดีไซน์เพลงนี้ครับผมให้เล่าถึงความรักที่เกี่ยวกับมหาสมุทรซึ่งทางกันกับพี่ติ๊กเนี่ยมีโจทย์โยนให้กับโปรดิวเซอร์ก็คือพี่เจนเนี่ยว่าแบบเราอยากจะเปรียบเทียบความรักเหมือนกับมหาสมุทรจังเลย ซึ่งพี่เจนก็ได้กลับไปทำการบ้านมา แล้วก็ทำให้เพลงนี้เกิดขึ้นมาครับผม รู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ครั้งหนึ่งแล้วกันครับที่จะได้มีโซโล่เป็นของตัวเอง นอกจากที่เป็นแบบ PROXIE หก คนแล้ว ซึ่งดีใจตรงที่ทั้งเราเองแล้วก็น้องๆเนี่ยต่างคนก็จะได้แสดงความสามารถของพวกเราได้แบบเต็มที่ แล้วก็ได้เห็นเสน่ห์อะไรที่เพิ่มเติมจากตอนที่เป็น PROXIE เพิ่มขึ้นด้วยครับ เพลงนี้จะมีการใช้เมโลดี้ที่เป็น chromatic ด้วยก็คือเป็นการที่แบบโน้ตครึ่งเสียงด้วยครับซึ่งถ้าเราซ้อมมาไม่ดีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเพี้ยนสูงหรือว่าเพี้ยนต่ำก็จะค่อนข้างง่ายด้วย แล้วก็เพลงนี้ก็เสียงค่อนข้างสูงครับฉะนั้นก่อนที่จะร้องเพลงนี้ต้องวอร์มวอร์มเสียงให้พอ แล้วก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเลยครับผม คือทั้งทั้งกันและพี่ติ๊กเองเรารู้สึกว่าเราพยายามจะเปรียบเปรยความรักกับหลาย ๆ สิ่งอะไรเงี้ยครับผมแต่อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ทั้งตัวกันเองแล้วก็ตัวพี่ติ๊กเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบธรรมชาติครับผมซึ่งตอนแรกเราก็นึกถึงแบบภูเขาไหมป่าไม้ไหมแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอมันเปรียบความรักกับมหาสมุทรเนี่ยมันเลยเรารู้สึกว่ามันดูยิ่งใหญ่ครับเพราะว่ามหาสมุทรมันช่างแบบกว้างมากแล้วมันก็มีความลึกที่เรายังไม่สามารถรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใต้มหาสมุทรเนี่ยมันลึกไปถึงขนาดไหนเราเลยรู้สึกว่าถ้าเอามาเปรียบเปรยความรักเนี่ยจะได้รู้สึกว่าแบบเรารักคนคนหนึ่งที่แบบลึกมากๆจนแบบไม่สามารถหาค่ามันได้ว่าแบบมันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามหาสมุทรมันช่างกว้างก็เหมือนกับความรักที่เราอยากจะรักคนคนหนึ่งที่แบบกว้างขวางแล้วก็ลึกมากๆครับ จริงๆก็ เป็นคนที่รักรักรักอะไรก็คือรักมากๆครับผมไม่ว่าจะทั้งแบบกับผู้คนก็ตามหรือว่ากับสิ่งที่เราชอบผมเป็นคนที่แบบถ้าเราได้รักอะไรแล้วเราก็จะรักแบบเต็มที่ครับผมแล้วก็แบบทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยครับ User ครับ PROXIE ครับพี่ติ๊กครับผม
เออ
เอ็ม วี เพลงนี้ก็จะเล่าถึง feel เหมือนคล้ายๆ post apocalypse หน่อยๆครับผมคือเป็น feel เหมือนกับว่าแบบผ่านเวลามาแล้วเหมือนกับว่าตัวละครเนี่ยได้ได้เผชิญกับวันโลกาภินาศ feel เหมือนอุกกาบาตมาตกที่โลกอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้เราเนี่ยกับคนรักเนี่ยแยกจากกัน แล้วตัวละครตัวนี้รู้สึกตัวทีคือเราอะอยู่ในสถานที่สถานที่หนึ่งที่เราไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยคือที่ไหน ซึ่งเป็น feel แบบ futuristic หน่อยๆก็คือเป็นสถานที่ที่แบบมีความเทคโนโลยี แต่ว่าสถานที่เนี้ยไม่เจออะไรเลย คือมีแต่เราคนเดียวแล้วที่ผ่านมา mission ของเราก็คือ เราพยายามหาแสงหรืออะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งมีชีวิตแล้วกันนะครับเราคอยเฝ้ามอนิเตอร์ทุกวันจนสุดท้ายเนี่ยเรารู้ว่าแสงเนี้ยมันคือแสงของคนรักของเรา ก็คือเหมือนช่วงที่เรามารักษาตัวเนี่ยความทรงจำเราหายไปบางส่วน แล้วเราพยายามตามหาความทรงจำนั้นกลับมาสุดท้ายเราก็เลยได้เจอกับนางเอกว่าแบบเขาเป็นคนรักเก่าของเรานะที่แบบเราเคยมีความสุขด้วย แล้วจนสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจที่จะไปอยู่กับนางเอกครับผม ซึ่งจริงๆ ความเป็นจริงคือตัวละครตัวนี้เป็นเหมือนเจ้าชายนิทราอยู่ เราต้องการจะสื่อว่าช่วงเวลาหนึ่งถ้าคนเราแบบอาจจะเป็นแบบว่าช่วงที่เราตกอยู่ในภวังค์ที่เป็นเจ้าชายนิทราเนี่ยเราอาจจะมองเห็นความฝันหรือเราคิดถึงสิ่งบางอย่างที่เรายังคงแบบยังคงเขาเรียกว่าเราคงแบบต้องการสิ่งนั้นอยู่ยังคงแบบคิดถึงแบบไม่มีทางลืมได้อะไรประมาณนี้ครับ จริงๆผมว่าเราแค่ต้องยอมรับแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงมากกว่าครับแต่ในเพลงนี้เนี่ยตัวละครก็คือยอมไปกับเขาครับผมก็คือแบบสุดท้ายแล้วตัวละครนี้อาจจะคิดว่าถ้าในเมื่อเรามีชีวิตอยู่แต่ว่าเราไม่มีเขาสู้เราไปอยู่กับเขาคงจะดีกว่า ก็คือคลั่งรักสุดๆครับ โอ้โหจริงๆต้องบอกว่าชอบทุกท่อนเลยครับเลือกเลือกยากมากแต่ว่าถ้าชอบจริงๆน่าจะเป็นท่อนท่อนฮุกครับผมเพราะว่าท่อนฮุกจะมีการใช้คำที่เกี่ยวกับมหาสมุทรเข้ามาด้วยครับ คือจริงๆผมสามารถจริงๆผมรู้สึกว่าเพลงนี้มอบให้ทุกคนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ ครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นคนรักใดๆก็ตามผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่อยู่ที่เราจะตีความครับถ้าเราต้องการจะสื่อให้เป็นแบบใน way เศร้าเนี่ยก็สามารถเศร้าได้แต่ถ้าต้องการเป็น way ที่แบบดีใจลึกซึ้งแบบตื้นตันนะครับมันก็สามารถถ่ายทอดเป็นอีก mood หนึ่งได้เหมือนกันครับผม ได้ครับผมก็ขอฝากซิงเกิลโซโล่ล่าสุดของกันด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่าคนในใจ My Only One นะครับผมตอนนี้ก็ปล่อย เอ็ม วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ใน Channel YouTube ก็จะขึ้นแล้วนะครับนอกจากผลงานของกันเดี่ยวๆแล้วนะครับก็ขอฝากโซโล่ของน้องๆกันด้วยแล้วกันนะครับอย่างโชกุนก็คือชอบไหมไหนลองบอก Just Talk หรือว่าผลงานในอนาคตของ PROXIE ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมไงก็ขอฝากทุกช่องทางทุก Channel ของ PROXIE ด้วยนะครับเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วนะครับ เธออยู่ไหน ฉันก็พร้อมจะไป ใจมันหวังจะได้เจอเธอ ต่อให้ดำลงมหาสมุทรก็พร้อมเผชิญ ต่อให้ลึกและไกลแค่ไหน ไม่ว่ามันจะหนาว ฉันก็พร้อมจะทน ถ้าได้เจอคนข้างในใจ และฉันพร้อมจะแลกทุกอย่าง ต่อให้เสียอะไร แค่ขอให้ได้เธอมา
และนี่คือการ PROXIE ค่ะ
ขอบคุณครับ